หลบสปอยวันนี้นะครับกับ Captain America Brave New World MCU ผมว่ายังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่
Take it easy, baby. You had and lay that thing on me. I better come on, come on, come on.
ได้พ่วงกับ Julius Onah เจ้าของผลงานอย่าง The Cloverfield Paradox สำหรับ Captain America Brave New World ก็เป็นเรื่องราวของแซมวิลสันกัปตันอเมริกาคนใหม่ ที่ต้องตกมาอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างประเทศทำให้เขาต้องค้นหาสาเหตุเบื้องหลังของเหตุการณ์อันเลวร้ายครั้งนี้ ผมว่าไม่แย่นะ แต่ยังไม่คืนฟอร์มเหมือนสมัย peak ๆสำหรับจักรวาล MCU ของ Marvel นะครับ จริงๆ เรื่องนี้ยังมีหลาย ๆ อย่างที่ผมมองว่าน่าสนใจ เนื้อเรื่องยังเล่นกับการที่แซมต้องมาสานต่อหน้าที่กัปตันอเมริกาต่อจากสตีฟ โรเจอร์ส แล้วจุดที่ผมชอบคือโทนของหนังเนี่ยมีความพยายามที่จะจริงจังในเนื้อเรื่องของมันเอง แล้วก็ช่วยขับเคลื่อนเรื่องราวของจักรวาลมาเวลด้วยนะครับ มาช่วยตอบคำถามในปมบางอย่างที่อาจจะไม่เคยคลี่คลาย คือไม่ได้เน้นตลกโปกฮาอย่างเดียว ให้กลิ่นคล้ายๆกับ Captain America Winter Soldier เหมือนกัน แต่ด้วยฉากแอคชั่นที่ค่อนข้างจะธรรมดาซะส่วนใหญ่ รวมถึงบทกับ dialogue ที่ไม่ได้มีอะไรหวือหวา แล้วก็การตัดต่อที่แปลกๆในบางฉากนะครับ มันเลยให้ feel เหมือนกับ episode หนึ่งของ The Falcon and the Winter Soldier มากกว่า มีหลายตัวละครที่ถูกหยิบมาจากซีรีส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮวาคิน ทอเรสหรือ Falcon คนใหม่ อิซายา แบรดลีย์ที่เป็น super soldier ยุคก่อน ในขณะที่บางตัวละครที่มาใหม่อย่างไซไวเดอร์ของจอห์นคาร์โล เอสโปซิโตก็แอบใช้ประโยชน์กับแกน้อยไปนิดหนึ่ง อุตส่าห์ได้นักแสดงเบอร์ใหญ่ๆมานะครับ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายตัวละครที่โผล่มาให้แฟนๆ Marvel ได้ชื่นใจกันด้วย ถ้าถามว่าจำเป็นต้องดู The Falcon and the Winter Soldier ไหมเนี่ย ผมว่าถ้าพอทราบที่มาที่ไปของบางตัวละครอาจจะทำให้รู้สึกต่อเนื่องมากขึ้น ซึ่งจริงๆ เรื่องที่อาจจะสำคัญกว่าคือ The Incredible Hulk ที่ผมว่าหลายๆ คนอาจจะลืมเนื้อเรื่องไปแล้ว จะบอกว่า Brave New World เป็นภาคต่อของเรื่องนั้นก็ว่าได้ ส่วนไฮไลท์ของเรื่องนี้คงหนีไม่พ้นตัว Thaddeus Ross ที่ในภาคนี้ได้ก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี แล้วก็ได้ Harrison Ford มารับบทแทน เนื่องจากการจากไปของ William Hurt เมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้ว ซึ่งสำหรับแฟนๆ ที่ไม่ได้ดู trailer หรือรู้เรื่องย่อคร่าวๆก่อนไปดูเนี่ย ก็อาจจะมีอะไรให้พอลุ้นได้อยู่บ้าง หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ถึงแม้ว่าแอคชั่นโดยรวมในครึ่งแรกผมว่าเฉยๆ แต่ part ของ Red Hulk ถือว่าทำได้โอเคนะครับ แม้ว่า Screen Time อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น โดยรวมเรื่องนี้มันก็โอเคอยู่ดูได้เพลินๆ ส่วนตัวยังมองว่าดีกว่า Ant-Man 3 แล้วก็ The Marvels สำหรับ Captain America Brave New World ผมให้ 6 เต็ม 10 ถือว่าเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมว่าหนักจริงๆ หวังว่า Thunderbolts กับ Fantastic Four เนี่ยน่าจะพลิกเกมกลับมาให้ Marvel ได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างครับ แซมวิลสันในบทบาทกัปตันอเมริกาคนใหม่ คิดยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ ส่วนใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับหลบสปอย
Come on, sexy mama, you're just the way I want you to be.